มวยถูกคู่มันแน่
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ป้าพามาเฮ็ดสวนเด้อค่ะพี่น้องปลูกผักนิดนึงเพราะว่าปลูกดอกไม้ค่ะ
งานนี้ รอประกาศเป็นทางการ
เพราะว่าซื้อดอกไม้มาตะกี้นะคะ
ขณะที่ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า
พี่น้อง นะคะ ซื้อไม้ไผ่
ไม่มีความมัน
นี่แหละค่ะต้นเฟื่องฟ้าค่ะพี่น้องป้าดแพงอยู่เด้ค่ะพี่น้องในต้นละยี่สิบยูโรนะอันนี้ก็ ดอกไม้อิหยังเขาเรียกอิหยังบุค่ะดอกกระเช้าอิหยังบุค่ะงามงามพี่น้อง แพงอยู่ค่ะแต่ละต้นเบิ่งเนี่ยไปซื้อว่าหันก็มาแปดสิบกว่ายูโร เบิ่งดูแหละ อ่ะก็เริ่มปลูกกับพี่น้องนะคะอันนั้นก็พอมีแดดมาปั๊บเริ่มดีเริ่มสวยแล้วค่ะดูสินะคะโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอาปลูกผัก นะปลูกหญ้าพอมีฝน <coughs> เริ่มดีพี่น้องเอ้ยขอโทษที่ <coughs> ว้า นะฮะ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนกระถางพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนกระถาง อีกมุมหนึ่งกับพี่น้องเพราะว่าอยู่คนเดียวก็จะได้นี่นะคะ รู้ไหมแม่ป้าป้าบอกสู้ฟังพี่น้องน้องไก่ด้วยค่ะมันเป็นมะเร็งเนี่ยป้าจับออกมาเปิดเบิ่งตูดด้วยค่ะพี่น้อง น่าสงสารมาก คือจิ๋มมันแม่ค่ะพี่น้องเป็นมะเร็งแม่เบิ่งแน่ล่ะ แดงจ้ายวายอยู่ ป้าเป็นคนเอ่อให้ลูกใหม่เด้ค่ะเป็นคนจับ แล้วก็จับแกะเป็นกากที่แห้งๆนะพี่น้องออก ลิตุนซาดแม่พี่น้องสมพอมันป่วยมันสิตายนะสองตัวโดนเขายิ่งทิ้งพี่น้อง มันไปวุ่นวายป้าเลยล็อกมันไม่ยางอยู่นี่ล่ะ ที่สวนเฮานี่มึงเนี่ยลิตุนลิตุนพี่น้อง นะให้มันดีขึ้นมันแห้งเห็นไหมน่ะ ป้าเอาทิ้งเจือใส่ คันตายก็ยายบาปเด้อบ่ตายดอกพี่น้องก็ยังดีกว่าทรมานมันเจ็บ โอ้ยดูสิ มันหูจักความเฮียงนี่ตัว ดูดิ ย่างเขาคอกแล้วพี่น้อง เออเบิ่งนี่ล่ะอืม สมพ่อน่ะมันเจ็บมันปวดพี่น้องเอ้ยลิตุนซาด นะฮะอากาศร้อนค่ะป้าก็เลยบอกว่านี่เนี่ยนะคะวิธีทำนะคะพี่น้องแนะนำเด้อค่ะพี่น้องเห็นบ่ อันกันที่ทำเอออ่าหนังหมูไว้พี่น้องแคบหมูเด้อค่ะเก็บไว้เป็นปีๆเลยค่ะพี่น้องปีสองปีก็บ่เสียเด้อค่ะ คือวิธีการนะคะพี่น้องเอาไปต้มเด้อค่ะต้มประมาณยี่สิบกว่านาทีนะต้มแล้วก็เสร็จแล้วจากนั้นก็เอาไปอ่าอ่าพึ่งนะคะพี่น้องให้มันเสด็จน้ำแล้วก็ใช้นะเกลือนะคะเกลือชูรส คานอปรุงพร้อมเลยพี่น้องนะคะเกลือ แล้วก็เสร็จแล้วก็น้ำส้มสายชูเด้อค่ะพี่น้อง หมักทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีจากนั้นปั๊บเฮากะ เอามาหั่นค่ะพี่น้องนะหั่นชิ้นเล็กๆเล็กๆนี้นะคะ จากนั้นปั๊บป้าก็นำไปอบค่ะพี่น้องไปอบไมโครโอเฟอร์นะคะสองร้อยสามสิบเอ่อความร้อน ประมาณสิบห้านาทีนะคะสิบนาทีค่ะพี่น้องไม่ต้องโดนนะคะพอจนปั๊บมันจะสุกเกินไปแล้วจากนั้นแห้งปั๊บ เราก็ออกมานี่แหละมาตากเลยค่ะพี่น้องตากแห้งๆเลยนะสองแดดสามแดดเลยนะคะ โอ้ยเวลามาทอดนี่พี่น้องสามารถเราทำแปลเป็นรูป อ่าอะไรนะคะพี่น้องแปรรูปคือทำกระเพาะปลาได้ค่ะนะคะกระเพาะปลามันยากนะคะพี่น้องใส่แกงหน่อมงหน่อไม้ทอดแคบหมู อ่าจะทำอะไรกินได้ค่ะเวลามันแห้งๆนะคะพี่น้องเก็บไว้นานมากนะคะอย่างที่ป้าป้าจะทำทุกปีค่ะอันนี้ประมาณสี่กิโลค่ะเห็นไหมพอเสร็จแล้วมันได้นิดเดียวค่ะแล้วเพราะว่าป้าก็หั่นมันก็จะหดหดหดแล้วแต่เวลาเอาออกมากำเดียวเนี่ยทอดนี่อุ้ยเต็มมือเลย เยอะค่ะพี่น้องนะคะเนี่ยวิธีทำนะพี่น้องป้าก็ซื้อตะไคร้มาใหม่อีกรอบนึงนะคะอันนี้มันห่างเกินไปนะคะเพราะสำหรับตากเนื้อ ป้าซื้อมากมากอาทิตย์ตากมันแห้งวันนี้มีแดดป้าก็เลยตากให้เต็มที่มันจะออกมันมันก็โยดออกพี่น้องให้แห้งๆเลยนะคะสองแดดสามแดดไปเลยแต่เป็นเมืองไทยแดดเดียวมือเดียวได้เลยป้าก็เลยบอกว่าเนี่ยไปซื้อดอกไม้มาก็ยังมาปลูกต้นไม้นะคะ
ว่า
เออ
คนร้าย
วิชิวๆเนี่ยอากาศร้อนพี่น้องป้ากับเมื่อย
จากนี้นาย
กับฟังข่าวไปน้ำเดี๋ยวว่าสิไปไล่สดย่ำแรงนั่นแหละค่ะพี่น้องนะ
ขันขาว ให้ข้อมูลว่า
ไอ้ป้าพักผ่อนจากมือเนี่ยป้าก็เฮ็ดสวนเนาะเนาะ
สิ่งที่ตนเองต้องการบอก เกี่ยวกับคดีนี้
เออป้าก็เมื่อยไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวานก็เออโอเคอยู่ค่ะพี่น้อง
ว่าคนร้ายคือใคร ภายในกระดาษเอ
นะคะ
สี่ สีขาว
เอาว่ากันไปบัดนี้ป้าก็
ซึ่งกระดาษใบดังกล่าว
ก็ไอ
ได้มีการส่งให้พนักงานสอบสวน
เปลี่ยนกระถางค่ะพี่น้อง อยู่หลังสวนเจ้าของก็จะได้เฮ็ดงามๆนะคะ
โรงพัก สถานีภูธรกกตูมแล้ว
ต้องการได้กระถาง
ระบุว่า
กระถางไหมค่ะพี่เดี๋ยวได้กระถางอันนี้สิเปลี่ยนต้นนี่ปลูกใส่
เรียนทีมสืบสวน สถานีภูธรกกตูม
ปุ่นเลยค่ะจักมันสิตายบ่เด้อค่ะต้นเอ่อ
ที่เคารพ ข้าพเจ้า
อะไรมากาโดมากาเดอร์อะไรของมันนี่แหละค่ะ
นายประยูรขันขาว ได้รายละเอียดจากอมรินทร์ทีวีว่า
เอ้ย มันบ่ชอบแดดค่ะพี่น้อง
การเผาศพน้องชมพู่
แต่เอาไว้ในบ้านเนี่ยมันก็ต้นมันสูงนะคะป้าก็เลยต้องเอาออก
มีอาหารน้อย นั่นแสดงว่า น้องได้มีการเสียชีวิต ระหว่างที่มีการรับประทานอาหาร ซึ่งพ่อและแม่จะรู้เรื่อง ซึ่งพยายามซ่อนเร้นอำพรางศพ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และโยนความผิดให้กับคนอื่น แท้จริงแล้วศพของน้องถูกซ่อนอยู่ในบ้าน คือวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
Een drievoudig anti-age effect met Eucerin kan het. Hyaluron Filler plus Elasticity S P F dertig vult rimpels op, verbetert de huidelasticiteit en beschermt tegen U V-straling. De huid ziet er steviger uit voor zevenennegentig procent van de vrouwen. Hyaluron Filler van Eucerin. Ontdek ook onze nieuwe antipigment en anti-age handcrème.
Wie er
ต้นไม้โคตร
lokale vis gezien, wie er van vis, als de vis op zijn lekkerst is. Als er genoeg vis in de zee zit, buiten het mooi seizoen.
สวยงาม
Het is al zo dat mijn vader het me geleerd heeft. Meer weten over vis van bij ons? w w w punt vis van bij ons punt b e.
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมา วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เพราะกระถางอันนี้พี่น้องเฝ้าไอ้นั่นเป็นต้นมะกะโดนะคะพี่น้อง
เวลาสามนาฬิกา มีข่าวว่า พ่อแม่ได้ขึ้นเขาไปตามหาลูก
อันนี้สามารถจะเอาไว้ข้างในได้นะคะ
แท้จริงแล้ว ออกไปเอาศพ
ต้นเฟื่องฟ้าค่ะพี่น้อง
ไปวางบนหินอย่างระวัง ไม่ให้สัตว์อื่นมากิน
เพราะมันจะได้เก็บข้างในได้ด้วยหน้าร้อนก็ออกข้างนอกนะคะ
พร้อมทั้ง มีการทำความสะอาดศพอย่างดี
เพราะมันจะได้ปีต่อปีเท่านั้นเอง
จึงเรียนมาเพื่อทราบ
โอ้
หลังจากที่มีการโชว์ข้อความดังกล่าว ให้กลุ่ม YouTube ดู ทีมข่าวได้มีการเดินเข้าไปพูดคุย กับนายประยูร
ลึกพอไหม
โดยมีการสอบถามว่า รู้ได้อย่างไร ว่าคนร้ายคือใคร เจ้าตัวได้มีการอ้างว่า
กระถางกำลังสวย
มีการวิเคราะห์ จากการนำเสนอข่าว จากอมรินทร์ทีวี ใช่หรือไม่ นายประยูรตอบว่า ใช่ เพราะมันคือสิ่งที่สื่อนำเสนอ ตนเองดูข่าว ก็รู้แล้วว่า ใครคือคนร้าย และตนเองก็ได้มีการอ่านรายงาน พร้อมกับวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดแล้ว จึงเชื่อมั่นแบบนั้น
เรารักธรรมชาติพี่น้องก็ต้องปลูกผักปลูกหญ้าไว้
และก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งนะคะ
อยู่ผู้เดียวมีความสุขดีค่ะ
ได้มีการโพสต์ข้อความ
เราไม่ได้ไปไหนนะพี่น้องนะเมืองนอกเมืองหน้า
ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า
ก็นั่งชมสวนดูเจ้าของไปนั่งโมโมแม่แม่
เฟซคุณสรยุทธ์ไลฟ์สด
เห็นฝรั่งมาหาข้างบ้านนี่
ข่าวในพื้นที่
เขาเพิ่งกับเฮ็ดสวนกับพี่น้องเพิ่งทำที่นั่ง
สะเทือนแรง เพราะเรื่องคดีล้วนๆเอาจนทนายผู้ต้องหา
ชิวๆข้างบ้านป้านี่ เสียงดังบ่ค่อยได้ เกรงใจเขาค่ะเขาสิไล่สดข้างล่างเราลำบาก
ขู่แบบนิ่มๆกับ ช่วงนี้ คุณสรยุทธ์ทำผิดอะไรไม่ได้อีก หวั่นไหวในหลักฐานของตำรวจ ว่ามีอะไรบ้าง พวกเราขอให้มั่นใจ ตำรวจชุดรับผิดชอบดี มีสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อสังเกต สื่อทีวียังอยู่ครบ ปกติ เหลือทีมเดียวก็ได้ นี่ยังมี สองถึงสาม ช่อง คงไม่ใช่ คดีบุกรุกป่าสงวนแน่ พ่อแม่น้องสมควร มีทนายไว้ให้คำปรึกษา การที่มีโลกโซเชียล คุกคามจาก เอฟ ซี ของชัยพลไหม ผิดข้อกำหนดของศาลไหม ในการประกันตัว นี่แหละ พ่อแม่ต้องมีที่ปรึกษากฎหมาย มีการหวั่นไหว ให้เห็น กรณีของคุณสรยุทธ์มีการไลฟ์สดในเฟซบุ๊ก
โอ้ นี่ก็ได้กระถางเหมือนกันกับพี่น้อง เพราะนี่ต้นนี้มันจะตายแล้ว เอาออกปลูกข้างนอก ต้องย้ายมัน ต้นมะกาโดกับพี่น้องต้นมะกาโด มะกาโดมะกาโด อ่าฟังข่าวอื่นต่อไปพี่น้องเลย ดูดิมันจะอยู่ได้ไหม สองต้น
ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่อัยการยืนยันผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเองไม่มีจับแพะ ปรามทนายตั้มถึงขั้นลั่นให้ฟันคอ รายการโหนกระแสคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยในฐานะพิธีกรได้สัมภาษณ์อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมผู้ตรวจการอัยการ
แย่งกระถางมันพี่น้องเลย
สำนักงานอัยการสูงสุด ในมุมของข้อกฎหมาย
เดี๋ยวจะปักมุก ปักให้มันต้องเอากระถางที่สวยๆกัน
พาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
อันนี้เราต้องเอาอันนี้ใส่ด้วยนะครับตรงนี้
ถ้าไปสู้กันในศาลจะเป็นอย่างไรจะสามารถประกันตัวได้หรือไม่ ซึ่งบางช่วงบางตอนอัยการปรเมศวร์ได้พูดไว้ว่าคดีนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจทีนี้มาดูรูปคดีอยากให้เข้าใจเวลาทำงาน
ปุ๋ยเม็ดเม็ดนะพี่น้องไม่เคยซื้อใส่จักเทื่อเพิ่งรู้
ทำคดีนะพนักงานสอบสวนไม่เคยบอกอะไรหมดเลย
ว่ามันเป็นปุ๋ยสมบูรณ์นะแม่ บ่งามจักเทื่อนั่นแหละโอ้ยเนาะหากินหัวมึงเลย
เพราะการสอบสวนเป็นความลับ
กูรู้ว่าเขามาใส่ประดับประดา
รู้ได้อยากให้รู้
ไอ้มันงามที่ไหนมันเป็นปุ๋ยตัวนี้แม่
ยกตัวอย่างคดีผอ.ก๊อฟ จี้ทองตำรวจบอกว่าไปอยู่หนองคายความจริงไม่ได้ไปไหนเลย
สัวเนาะ บ่เคยเฮ็ดเกษตรกรจักเทื่อเด้อพี่น้อง
เพื่อความสะดวกในการทำงานคำถามถัดมา
ไรนาก็ไม่เคยทำก็อย่างนี้แหละโอ้ยเฮือให้มีหน่อยอยู่
การสอบถามลงได้ไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าใช่เพื่อให้ตำรวจทำงานได้ง่ายขึ้น
โอ้ย จะมันใจฮ้อน อากาศก็ฮ้อนบัดนี้
ในคดีนี้ ผมยัง
เอ้ยงามเลยบัดนี้สมพ่อนะแม่เอา
ว่าไม่มีอะไร
สมพ่อนะแม่
ไม่รู้สาเหตุการตายซึ่งถ้ามีการตายผิดธรรมชาติ
เออมันได้จังซี่
ต้องชันสูตรพลิกศพ
ปึ๊บก็
ถ้าชันสูตรพลิกศพแล้วเป็นการตาย
อันนี้ค่ะพี่น้องปลูกต้นพวงมาลัยนะจักสิเอิ้นจังไดค่ะพี่น้องเด้อ
ที่เกิดจากการกระทำความผิดเป็นคดีอาญา
แต่ละต้นแพงแพงแต่ว่ามันงามค่ะพี่น้องเวลานั้นเราก็จะได้
มันก็เข้ามาตรา ยี่สิบเก้า
เอาไปเก็บในบ้านได้นะคะ
การชันสูตรพลิกศพเป็นส่วนหนึ่ง
นางเห็นหอยบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ของการสอบสวน
เออ
แต่ถ้าการตายนั้นไม่ผิดธรรมชาติจะไม่จบ
เออ เออออกได้แล้ว
ใน หกสิบเจ็ด วัน ต้องเสนอผู้ว่าตามมาตรา หนึ่งห้าหกเมื่อถามว่าเรื่องนี้มีโอกาสเป็นแพะหรือไม่อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า
นี่นะคะ
ไม่
เพราะว่าเรานั่งชอบสีสันพี่น้องสีสด
ถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมานั่งแถลงเองไม่มีการจับแพะหรอกผอ.ก๊อฟผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเองแปดศพที่กระบี่พังงาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงเองจะบอกว่าถ้าเรื่องนี้พลิกโผขึ้นมาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเสียหน้าใช่หรือไม่อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า
เอ้ยงามขนาดเลย
เสียสิครับท่านแถลงในมุมของท่านนะ
สะใจแบบนี้
ว่าทำเท่าที่พยานหลักฐานปรากฏ
ได้มุมสวยๆดูดอกไม้ก็ มีความสุขตัวพี่น้อง
ส่วนจะลงโทษได้หรือไม่
เหมือนไปฮอลิเดย์
ก็อีกเรื่องแต่ท่านน่ะทำเต็มที่การตายของน้องชมพู่น่ะไม่มีใครทราบสาเหตุไม่มีใครบอกได้ร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มีถ้าในมุมมองของผู้ตรวจการอัยการมองยังไงอาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าแรงจูงใจคือคำตอบส่วนหนึ่งส่วนทำไม
โอ้ยดูดิดูดิ มีความสุขแล้วพี่น้องผู้เฒ่าสิละ
ตำรวจถึงทำช้า ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าคดีแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
เฮอแดดกันแต่ละคนน่ะ
สอง การวิเคราะห์
ปึ๊บ
คนสักคนน่ะเพื่อเอาเข้าสู่กระบวนการเชื่อมโยงทั้งระบบ
นี่เห็นบ่ ได้แล้วยังงามเลยบัดนี้ เอาปุ๋ยใส่
De Rode Duivels.
แม่จักก็รู้เลยนะว่าเป็นปุ๋ยหากินหัว
Als eenmaal achter de Red Devils Burgers. Nu bij McDonald's.
I remember you have a bit of an extreme side. Who are you? I'm brilliant.
พักหลัง
แม่นี่ก็ได้งามแต่ละบัดนี้
เราเห็นพฤติกรรมลุงพลอาจจะเป็นคนเลือด
งามงามงามเอาพี่น้องเอ้ย
ร้อน หรือตำรวจ
ได้แล้วบัดนี้
อาจสอบฝ่ายแม่น้องชมพู่
อันนี้ก็ปุ๋ยต้องใส่
ข้อขัดแย้งที่น่าจะเป็นไปได้
ที่เลย
อย่าบอกว่าเป็นไปไม่ได้ทุกอย่างเป็นไปได้หมดคำถามถัดมา
พ่อนี่แหละ ต้นไม้แต่มันบ่งามจากเทือนี่
มุมของทนายตั้มจะสู้มุมไหนอาจารย์ปรเมศตอบว่า เขาจะสู้เรื่องของประจักษ์พยานเขาเคยพูดว่า เห็นเหรอตอนทอดทิ้งเห็นเหรอตอนพาไป เห็นเหรอตอนเคลื่อนย้ายศพ เอา ดี เอ็น เอ จากเส้นผมเหรอ เส้นผมตรวจ ดี เอ็น เอ ไม่ได้รู้มันจะตรวจได้ต่อเมื่อมีรากผมถึงมีรากผมก็ต้องดูว่า
อืม
เก็บไว้นานเท่าไหร่แต่การเทียบเคียงผมว่า เหมือนหรือไม่เหมือนมันเทียบเคียงได้แล้วถ้าผมเล่าให้ฟังจะทันไหมคดีเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คดีคุณพ่อไอซ์หีบเหล็ก มีการ เก็บศพเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง พบเส้นผมในอ่างล้างหน้าเทียบเส้นผม ของเด็กผู้หญิงคนนั้นแล้วแมทช์กันเขาก็เปรียบเทียบได้ว่า
แดดดีขนาดพี่น้อง
มีการตัดศพ
เบ้ยยังว่าอยู่
ฆ่า ในห้องพักแห่งนี้เขายืนยันได้อย่าไปนึกว่าจะยืนยันไม่ได้ยอมรับ
ดอกไม้ก็งาม เดี๋ยวต้นดอกกุหลาบลงดิน
ว่าตรวจ ดี เอ็นเอ ไม่ได้แต่มันตรวจ
เพราะกุหลาบทนค่ะพี่น้อง
เปรียบเทียบได้
อันเนี้ยกุหลาบขาวค่ะทนแดดทนร้อนเพราะว่าป้ามีหลายต้นอยู่นะคะ
คำถามสำคัญล่าสุดทนายตั้มบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่รับมอบตัวลุงพล
เดี๋ยวจะเอาลงดินอยู่ตรงข้างหลังนี้ค่ะพี่น้อง
เข้าข่ายการละเว้นปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกันไหม อาจารย์ปรเมศตอบว่า ฟันคอผมเลยไม่ผิดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่มีหน้าที่รับมอบตัวผู้ต้องหาถ้าไปวินิจฉัยอย่างนั้นต่อไปมันเป็นกระตักเลย เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนทั้งประเทศคุณไปมอบตัวที่ไหนก็ได้ถ้ามอบตัวจริงๆน่ะมอบตัวต่อพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ ถ้าผบตรผิดฐานนี้ เลิกเลยผบตรไม่ต้องทำมาหากินแล้วอย่าไปมองอย่างนั้นจะไปร้องกรรมาธิการอะไรเมื่อคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมถึงชั้นศาลกรรมาธิการก็ไม่ยุ่งศาลปกครองก็ไม่ยุ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ยุ่งปล่อยให้เป็นภาระของกระบวนการศาลยุติธรรมดำเนินคดีไปจนจบ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่เผยโฉมครั้งแรกเทคโนโลยีระดับโลกซินโคตรอนปิดคดีน้องชมพู่เหี้ยมแค่ไหนก็ไม่รอดกรณีตำรวจในคดีน้องชมพู่รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดสิบหกชิ้น ได้จากที่เกิดเหตุโดยหนึ่งในหลักฐานสำคัญคือเส้นผมทั้งหมดสามสิบหกเส้นความยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรซึ่งตรวจพบ ดี เอ็น เอ ของน้องชมพู่และเส้นขนไร้รากสามเส้น จากนั้นจึงนำไปตรวจด้วยเทคโนโลยีแสงซินโครตรอนที่ความละเอียดระดับนาโนเมตร ซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีการในการคลี่คลายคดีอาชญากรรมหลายๆคดี ซึ่งล่าสุดทีมข่าวได้เดินทาง
ว้ายฮ้อนแดดเด้
มายังสถาบัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วิจัยแสงซินโครตรอน
ตายตายฮ้อนแดดแต่พี่น้องกลางแดด
มหาชน ที่ตั้งอยู่ณ
ได้ประพัด
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
พ่อ ยี่สิบนาที
จังหวัดนครราชสีมา
ร้อนร้อน
เป็นสถาบันวิจัยแห่งเดียวในประเทศไทย และใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน
โอ้ย
โดยมีเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอน
ข้าวก็ได้บ่ได้เรื่องหยัง
ซึ่งเป็นเครื่องมือ
โอ้ยยังไหวพี่น้องเอ้ยนี่แหละค่ะอากาศร้อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าพักวันสักพักหนึ่งเดี๋ยวป้าปลูกดอกไม้แล้วเดี๋ยวขึ้นบ้านอาบน้ำก็สิขึ้นไปไล่สุดเด้อค่ะเด้อ ก็ประมาณช่วงแรงแหละค่ะอาจจะขึ้นเร็วหน่อยนะคะ เฮ้ย รู้สึกว่า ขี้เกียจ ไม่อยากสิไล่สุดเมื่อย นะพี่น้องป้าก็เลย เอ้าดูดิ ต้นไม้เบ้ยงามบ่ล่ะพี่น้องงามบ่ นะ นั่งใกล้ๆช่วงเย็นๆอากาศดีๆปั๊บเดี๋ยวจัดเป็นมุมพี่น้อง แม่นี่งามคักเลยแดดคักหลายพี่น้องถ้าแดดคัก ต้นไม้ก็ตายได้บัดนี้ อันนี้กะว่าได้มุมแล้วก็จะเอาเข้าไป นะพี่น้อง เสียวเข้าไปได้บ้านพุ่นแล้ว ช่วงหน้าหนาวนะคะเพราะว่าปีต่อปี ต้นมันก็แพงค่ะพี่น้องนะคะมันก็อยู่ได้อย่างนี้แหละ นะคะ สดชื่นถ้าเฮาได้เบิ่งแล้วต้นแพงๆนั่นพ่อใหญ่ใหม่บ่กล้าซื้อดอกค่ะ ของจำเป็นอันใดที่ป้าอยากได้ป้าซื้อหมดเฮ็ดเองหมด ยังว่าเฮาก็สดชื่นของเฮาเนาะ นี่ล่ะยังว่าอยู่ การที่มีเงินของเป็นเจ้าของอ่ะ บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยแต่เฮ็ดหยังก็มันก็มีความสุขเฮาเนาะนั่งกินกาแฟก็ นั่งกินหยังชิวๆหลังบ้านก็เบิ่งตุงต้นไม้เดี๋ยวต้นนี้มันแข็งแรงเดี๋ยวใบมันขึ้นหลายเดี๋ยวป้าสิเอาอ่ากระเช้าป้าน่ะเอาไปห้อย นะพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศ บ่ต้องเอานั่นนะนั่งบนต้นไม้เลยสบายๆ นะลมชิวๆเดี๋ยวถ้าบอกไม้มันอยู่มันสิด่าป้า <laughs> เดี๋ยวมันบ่อยู่ป้าป้าสิยกป้าสิลองเบิ่ง เนี่ยจะหาแนวเชือกมัดแน่นๆนะ เพราะมันรับน้ำหนักได้เห็นบ่ค่ะ ช่วงนี้เพราะว่ามันไม่เห็นเอี้ยของกูก็บ่ได้เด้อว่าซั่นเห็นบ่เพราะว่ามันเป็นต้น มันธรรมชาตินะมันก็เลยแบบ มันก็เย็นนะฮะพี่น้องเพราะว่า ลมอะนะฮะเห็นบ่ใบกำลังขึ้นดกๆค่ะพี่น้อง ถ้ามันขึ้นเต็มนี่ได้เห็นไหมตรงนี้เย็นเย็น ใช่ไหมคะเพราะว่ากลางร่มอ่ะมันร้อน นะฮะเห็นไหมลมพัดวิววิวแต่ต้นกีกคือกัน อ่าเขาก็หาบนใหญ่เดี๋ยวมันใหญ่อยู่สักหน่อยนึงแต่ต้นนี้ได้แล้วมุมนี่เห็นบ่นี่ นี่นี่นี่ มันแข็งแรงมันรับน้ำหนักป้าได้อยู่หรอกป้าบ่ได้หนักปานนั้น ก็สิตัดตรงนี้ออกก็สินั่งเอาดอกไม้ นั่งอยู่นี่แหละค่ะมุมนี่ ตัดออกเลย นะฮะเนี่ยละวางแผน <laughs> มันบ่อยู่บ้าน นะคะ มันก็ยกเขายกออกได้สบายครับพี่น้องเพราะว่าเหล็กขาเหล็กมันหนักแต่กระเช้าไม่ค่อยหนักมันสามารถที่จะ ดึงเข้าดึงออกได้นะคะโอ้ยลมเย็น โอ้ยนั่งตรงนี้สบายสบาย ตรงนั้นร้อนพี่น้องลมมันมาทางนี้เย็นๆไง ขยะก็เอาออก อย่างเงี้ยขยะก็ออก ขยะมันอยู่เหนือลม เห็นไหมเดี๋ยวป้าออกย้ายมานั่งตรงนี้เห็นไหมลมเย็นเย็นพี่น้อง โอ้ยยังว่าโอ้ยสงสารน้องไก่ดิพี่น้องเลย แต่มันคักเนาะ มึงเนี่ยล่ะ ดอกไม้กำลังงามโดนแดดพี่น้อง กำลังสวยเลย บ่เป็นระเบียบดอกอันนี้ก็ ว่างก็ค่อยเฮ็ดค่อยๆจัดไป เนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ให้เป็นกำลังแรงใจให้ซ้อหกนะคะ เออเฮ็ดการบ้านเดี๋ยวเขาไปนั่งจัดกันเด้อพี่น้อง ฉีดยามาสบายๆเลยบ่มีรอยเลยพี่น้องพ่อใหญ่ไม่เจ็บพ่อใหญ่พ่อใหญ่ไม่ขี้ซอก ออดๆแอดๆเห็นปลาบ่มีรอยเข็มเลยเห็นบ่ แข็งแรงดีค่ะพี่น้องโอ้ยชื่นใจเลยยังเหลืออีกเข็มนึงเดือน อ่าเดือนหน้าค่ะก็ สบายเลยว่าสิไปเที่ยวอ่าฮอลแลนด์สิไป อังกฤษ สิไปเยอรมันตอนนี้ก็ต้องหยุดไว้ก่อนค่ะ นัดกันไว้กับเพื่อนสาวไว้ว่าสิไปเที่ยวกัน เขาบอกว่าไปตอนนี้ก็โดนจับไปแล้วเขาบล็อกตัวเลยเพราะว่าเขายังปิดนะคะพี่น้องเขาล็อกดาวน์ นะคะเขายังไม่ให้ออกนอกประเทศนอกจากที่จะฉีดยาครบก่อนสองเข็ม นะคะแล้วก็จากนั้นปั๊บก็สามารถที่จะไปไสก็ได้ประเทศใดก็ได้ไม่ต้องโดนกักตัวนะคะเพราะว่าเราฉีดแล้วแต่ป้าก็ไม่ประมาทไปไหนก็ต้องใส่หน้ากากนะคะพี่น้องเพราะว่าบางทีอ่ะมันไม่ใช่ว่าป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องป้องกันเอาไว้ตัวเองด้วยเออล้างเจลล้างอะไรด้วยอะไรเนี่ยนะเราก็ต้องป้องกันของตัวเององุ่นเดียวก็ได้กินแหละค่ะปีนี้นะปีที่แล้วได้กินยูซี่ช่อปีนี้เยอะเลยคิดว่ามันสิตายโดนแดดโดนมาป้าใส่ซองเบิ่งนะคะเป็นช่อโอ้ยต้นลูกน้อยๆแต่หวานเด้ของพ่อบ่หวาน นะของพ่อนี่บ่หวานปลูกมาเป็นสิบปีแล้วพี่น้องอู้แต่หลายอีหลีเวลามันออกมาเป็นย่อยนะพันน้อย อันนี้ก็พันเล็กเหมือนกันแต่หวานมากพี่น้องหวานฉ่ำเลยเพราะว่าป้าอยู่คนเดียวป้าไม่ได้ต้องปลูกเยอะๆนะคะพอออกมาปั๊บกินไม่ทัน เนี่ยปลูกขนาดนี้กำลังดีเลยต้นเดียวพ่อขนาดเวลามันกระจายหลายๆปีแล้วมันก็ล่ามพี่น้องมันก็หลายนะนอกจากอะ แบ่งปันกันไปกินเท่านั้นละนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันก็ยังว่าอยู่โอ้ยอากาศดีฮ้อนน้องไก่เขาไปนอนในบ้านแล้ว ย่างเลาะแป๊บเดียว <laughs> ดิตุนซาดน้องไก่ โอ้ยเอาว่ากันไปเด้อพี่น้องเด้อเอายี่สิบนาทีแล้วป้าเฮ็ดสวนต่อเดี๋ยวกินยังสิขึ้นไปอาบน้ำอาบท่ากินข้าวพี่น้องนะคะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ